คุณเคยตกหลุมรักใครมากๆไหมครับ ทั้งๆที่รู้ว่า ไม่มีอะไรจะเข้ากันได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น Full Review นะครับ เป็น Full Review ก็คือรีวิวฉบับเต็มของรองเท้าสุดซิ่งสุดแรงแห่งปีนี้นะครับ อย่าง HOKA cielo x1 2.0 นะครับ cielo x1 2.0 นั่นเอง อย่างที่บอกไปข้างต้นแล้วเนาะผมรักมากนะ ทั้งแบรนด์ทั้งอะไรก็ตามของคู่นี้นะ หน้าตาคือแบบ เป็น HOKA ที่สวยที่สุดเท่าที่เคยได้มาเลยอะเท่าที่เคยไม่ได้ได้มา เท่าที่เคยซื้อมาเลยนะครับ เท่าที่เคยมีครอบครองเนี่ย นี่คือสวยที่สุดเลย แต่ว่า น่าจะไม่ไหวจริงๆ เป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้กันเลยแล้วกันนะครับ
ติดตามกัน ได้ทุกช่องทาง
ก่อนอื่นนะครับต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเป็น feeling ส่วนตัวของผมเองล้วนๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงรองเท้าคู่นี้ผมซื้อเองอ่ะจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เผื่อเป็นเขาเรียกว่าเอาไว้อ้างอิงได้สำหรับบางท่านแต่สำหรับบางท่านก็อาจจะต้องลองเองนะอ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะเริ่มจากความมั่นคงเหมือนเดิมความมั่นคงสำหรับคนที่เท้าล้มแบบผมเนี่ย จบเลย ไม่มีนะคือถ้าใครได้ดูคลิปของผมก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นคลิปลองวิ่งครั้งแรกหรือว่าคลิปรีลสั้นๆที่ผมลงไว้เนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัว Cielo x1 2.0 คู่เนี่ยแบบ เท้าล้มล้มหนักเลยสำหรับผมนะคือเรามาทวนกันอีกทีนึงนะครับมันมีประเด็นหลายๆอย่างก็คือตัวตัวนี้นะครับมันมีการตัดเฉือนข้างในแล้วก็ค่อนข้างเยื้องมาด้านหลังนะครับไม่พอนะรูปทรงมันแบบ aggressive มากอะรูปทรงมันดุดันมากๆนะครับก็คือมันโค้งขึ้นโค้งเนี่ยโค้งด้านหน้าก็โค้งขึ้นด้านหลังก็โค้งไปทางส้นนะครับแล้วสังเกตเห็นอะไรไหมครับ นี่ โฟมชิ้นส่วนด้านหลังเนี่ยตรงนี้ที่มันตัดเฉือนเว้าไปเนี่ยชิ้นด้านหลังเนี่ยมันเล็กแล้วมันลึกด้วยมันบางมากนะครับเพราะนั้นเมื่อมาอยู่บนเท้าของคนที่มีอาการเท้าล้มนะครับมันเลยแบบโอ้โห บิดเรียกได้ว่าล้มระเนระนาดใช้คำนี้เลยก็ว่าได้นะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยว่า ขอพูดไว้ตรงนี้ตั้งแต่ต้นคลิปเนาะถ้าเท้าล้มก็จริงแต่คุณเป็นคนที่วิ่งเร็วคำว่าเร็วคืออย่างน้อยต้องเพจห้าขึ้นไปครับเพจห้าขึ้นไปห้าสมมุติว่าวิ่งเพจห้า ห้าสองศูนย์อ่ะไม่เกินห้าสามศูนย์หรือว่าเร็วกว่านั้นเพจสี่เนี่ย มันก็จะมีเขาเรียกว่าคนที่วิ่งเร็วๆนะครับเวลาลงเท้าเนี่ยมันจะไม่มีอาการแช่เท้าพูดง่ายว่าลงแล้วตบไปตบไปเลยเนี่ยผมว่าอาการเท้าล้มก็อาจจะไม่ได้มีผลมากส่วนตัวสำหรับผมที่เป็นคนวิ่งช้าวิ่งเพจหก เจ็ด แปดเนาะเท้าล้มอีกนะครับเพราะฉะนั้นวิ่งช้าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีอาการแช่เท้านานๆใช่ไหมครับพอสัมผัสพื้นนานมันก็จะมีเวลาที่เท้าบิดอ่ะ เท้าบิดก่อนจะยกขึ้นไปอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเออ เป็นอาการของการเท้าล้มหรือว่าไม่มั่นคงนั่นเอง แต่ดอกจันยกเว้นไว้ ถ้าคุณวิ่งเร็วพอเท้าล้มก็ไม่มีผลสักเท่าไหร่ครับกับ รองเท้าคู่นี้ มาย่าน Jogging Easy Pace ผมว่าข้ามไปเลยเนาะทุกรุ่นผมจะรีวิวทุก pace นะ Jogging Easy Pace คือ มันไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนั้นนะครับ มันคือด้วยความที่พอวิ่งช้าใช่ไหมผมเป็นคนเท้าล้มแล้ววิ่งช้าด้วย มันก็ล้มหนักไปเลยเนาะมันก็จะเป็น feel แบบไหลๆ แน่นๆ ไหลๆ ไปเรื่อยๆนะครับก็ขอข้ามไปเลยแล้วกันไม่ได้ไม่ได้เหมาะที่จะวิ่งช้าแต่อย่างใดเลยนะครับ ทีนี้มาเป็น pace แข่ง pace แบบ tempo ของผมเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก pace หก หกครึ่งไม่เกินเจ็ดนะครับ จริงๆชอบมากเลย โหอยากจะบอกว่าชอบมากคือชอบ feeling ครับ feeling โฟมของตัวเนี้ย feeling โฟมโปรไฟล์เนาะโฟม PEBA ของตัวนี้คือแบบ โคตรดี เป็น feel ที่นุ่มละมุนไม่ได้นุ่มยุบยาบนะครับ เป็นนุ่มแน่น แต่ว่ามันให้ความละมุนเท้ามากๆอ่ะ คือกดแล้วก็ไปกดแล้วก็ไปนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือแบบ เป็น feeling ที่ชอบเลยอ่ะโฟมคือดีมากๆ ต้องบอกกันเลยว่าโฟมดีมากๆ ผสานกับรูปทรงที่มันเป็นแบบ Meta Rocker แต่ว่ามันมีชื่อเฉพาะนะ ผมเรียกว่า Meta Rocker ที่โค้งจะจัดแล้วกันนะครับ บวกกับ ตัว plate นะครับ แผ่นคาร์บอนแบบ wing plate อีกเนี่ย ซึ่งแผ่นคาร์บอนเท่าที่ผมลองจับๆดูเนี่ย มันเป็นแผ่นคาร์บอนแข็งมากนะ คือเหมือนจะงอไม่ค่อยได้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาวิ่งด้วยความเร็วที่ใน pace ที่ผมวิ่งเนาะ pace หก pace หกครึ่งเนี่ยมีความรู้สึกว่า โหดีอ่ะ คือโฟมแบบนี้คือ ถ้ามันเรื่องเดียวเลยอะเรื่องเท้าล้มนะ เรื่องเดียวเลย ถ้าไม่ล้มนี่คือแบบโอ้โห ผมว่านี่คือ running shoe of the year ของผมอีกคู่หนึ่งเลยนะครับ เสียดายแค่นั้นเองเนาะ เพราะฉะนั้นถามว่าวิ่ง pace หกได้ไหมหก หกครึ่งได้ไหมผมว่าได้ แต่คุณต้องไม่มีอาการเท้าล้มนะ เพราะว่าต่อให้วิ่ง pace หกครึ่งเนี่ย ผมว่ามันก็ยังเจออาการล้มอยู่ดีสำหรับ HOKA Cielo X วัน สองจุดศูนย์ นั่นเอง มาถึงที่ย่านความเร็วของแบบ pace จัดๆนะครับ pace แบบ pace ห้าผมลองหวดดูเนาะ pace สี่ครึ่ง pace สี่อย่างเงี้ยโอ้โห ถ้าใครวิ่ง pace นี้เป็นธรรมชาตินะพูดง่ายๆว่าไม่ว่าคุณจะวิ่ง สิบเค วิ่ง half วิ่ง full แต่ว่าวิ่ง pace ประมาณสัก สี่ สี่ครึ่งไม่เกิน ห้า สมมุตินะ คู่นี้ผมเชียร์เต็มที่เลย เชียร์ขาดใจเลย นี่คือรองเท้าที่จะทำให้คุณได้ New พี บี ได้ไม่ยากเลยครับ ด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างครับ ตัวโฟมเนี่ย โฟม PEBA ตัวนี้คือนุ่มเด้งมาก นุ่มแล้วก็เด้งคือไม่ได้นุ่มยุบนะ คือในในมุมของผมเนี่ยพอวิ่งเร็วๆเนี่ย มันกลับเจออาการแน่นข้างหน้าเนี่ยแน่นด้วยซ้ำนะครับ ค่อนข้างกดแล้วก็ไปเลยนะครับ บวกกับความกลิ้งจัดของเขาเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่า HOKA Cielo X วัน สองจุดศูนย์ เนี่ย ณตอนนี้นะ เอาแค่ตอนนี้นะ ผมว่าเป็นรองเท้าที่ซิ่งที่สุดของปีนี้เลย มันก็เพิ่งต้นปีนะ เพิ่งจะมีนาสามเดือนเองจะไปพูดอะไร แต่บอกได้เลยว่า ไม่รู้อะว่าปีนี้จะมีรองเท้าอะไรออกมาอีกนะ แต่ผมบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในสามรองเท้าที่แรงที่สุดของปีนี้ก็ว่าได้เลย เพราะนั้นย้ำอีกทีหนึ่งถ้าใครวิ่ง pace จัดๆนะครับ pace สี่ pace ห้าไม่เกินนี้นะ ผมว่าคุณไปเอา พี บี ได้เลยจากรองเท้าคู่นี้ ผมลองหวดดูเนี่ยโคตรมันเลย แต่ผมวิ่ง pace นั้นได้ไม่เกินหนึ่งกิโลหรอกเต็มที่เนาะวิ่ง pace ห้าอย่างเงี้ยวิ่ง pace สี่ สี่ ห้าหรือสี่ครึ่งอ่ะเอากันจริงๆเลย ผมก็ได้แค่สักกิโลเดียวอ่ะก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันซิ่งมากสำหรับคู่นี้นะ แต่ก็เสียดายอย่างเดียวเท้าล้ม มาถึงข้อที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจกับ Cielo x1 2.0 นะครับ อันดับแรกเลย ดูดิ โห สวย เหมือนที่พูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ นี่คือรองเท้า HOKA ที่ผมว่าในมุมส่วนตัวผมนะ สวยที่สุดตั้งแต่เคยได้มาเลยนะ สวยจริง เออ คือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแบบสีสันอย่างเดียวนะ หมายถึงว่ารูปทรงต่างๆ เนี่ย มันดูมีความเฉี่ยว มันดูแบบล้ำสมัย ไม่ใช้คำว่าทันสมัยแล้วกัน คือล้ำสมัยไปเลยนะครับ เรียกได้ว่ารองเท้าวิ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยได้ทำทรงแบบนี้นะ แต่เนี่ยดูสิ มันโฉบเฉี่ยว มันซิ่งมากอ่ะ เออ แล้วก็ดูสี สีแบบ โอ้โห ฟ้าตัดแดง เนาะ ตรงบริเวณพื้นโฟมเนี่ยก็แบบเป็นสีแบบ glitter เงาๆด้วยนะ แล้วก็มีเส้นด้านหลังเนี่ยสีแดง สี โอ จี นี้เป็นสีที่สวยมากที่สุด ถ้าใครชอบสีฟ้าด้วยเนี่ยผมว่าคุณจะรักสีนี้มากๆนะ ข้อต่อไปที่ชอบนะ โอ้โห ขอข้ามเรื่องสวยไปเลยได้ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวพูดยาวเนาะ ข้อต่อไปที่ชอบคือวัสดุงานประกอบครับ วัสดุงานประกอบคือ HOKA นี่ไว้ใจได้ครับ เป็นเบอร์ต้นๆเลยของงานประกอบเนี้ยบ วัสดุดีความทนทานดีแน่นอนนะครับ ผมเห็นเพื่อนๆในอดีตเนี่ยใส่ HOKA แบบพวกตระกูล Carbon X Rocket X เนี่ยทุกวันนี้ยังใส่อยู่เลยอ่ะ เออ ผ่านมาแบบ หกเจ็ด ปีแล้วไหมแต่ยังแบบทนทานอยู่อ่ะ เพราะนั้นตรงนี้ผมก็ค่อนข้างมั่นใจครับ ว่าวัสดุของ HOKA เนี่ยทำได้ดีเยี่ยมแล้วก็มีความทนทานแน่นอนนะ ข้อต่อไปนะครับที่ชอบก็คือเรื่อง upper ครับ upper แบบเนี้ยเป็น upper ที่ผมแบบถูกจริตเลยเนาะเป็น upper แบบลักษณะเหมือนเป็นผ้าเต็นท์อะเป็นตะข่ายแต่ว่าเป็นแบบผ้าเป็นพลาสติกอะ feel แบบพลาสติกนิดนึงนะครับเอ่อมันจะให้ feeling แบบ เข้ารูปเท้าได้ดี แล้วก็โปร่งสบายระบายอากาศได้ดีมาก วิ่งแล้วเนี่ยไม่มีอาการอับชื้นหรือว่าสะสมของความร้อนในเท้าเลยนะครับ คือใส่ถุงเท้าสีอะไรก็จะเห็นสีนั้นแหละ เพราะนั้น upper ดีมากๆนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือเรื่องโฟม โฟมของเขาเนี่ยแบบทำได้ดีจริงๆ เป็นโฟมที่มีแรงตอบสนองได้ดีครับ แล้วก็ไม่แข็งกระด้างเนาะนุ่มนวลอาจจะไม่ได้นุ่มแบบนุ่มจ๋านะ แต่ว่ามีความนุ่มละมุนเท้านะครับ พอยิ่งเร่งความเร็วมันก็จะเจอกับความ firm ที่มากขึ้น ความกลิ้งความเด้งที่มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นโฟมตัวนี้นี่แบบ โหดีอะเสียดายเนอะเออเสียดายเสียดายเรื่องอะไรเรื่องล้มนั่นแหละเนาะเพราะฉะนั้นโฟมของ Cielo X วัน เนี่ยผมว่าสุดยอดเลยของปีนี้นะครับ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับเรื่องความกลิ้ง นี่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นรองเท้าที่มีความกลิ้งไหลส่งไปข้างหน้าที่มากที่สุดเท่าที่เคยลองใช้มาเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นโฟมที่แบบกลิ้งจัดอะเออกลิ้งแบบกลิ้งสนุกมากนะครับ เรียกได้ว่าผลักเป็นรองเท้าผีผลักอีกคู่หนึ่งก็ว่าได้ของปีนี้นะครับ ผลักยังไง ถ้าใครอยากรู้ว่ารองเท้าที่มันกลิ้งเนี่ยคำว่ากลิ้งเป็นยังไง Cielo X1 2.0 นะครับเป็นคำตอบของรองเท้าที่กลิ้งที่จะจะให้คุณได้สัมผัสคำตอบของคำว่ากลิ้งได้ดีที่สุดต้องลองเลยคู่นี้นั่นเองเนาะข้อต่อไปที่ชอบนะครับเรื่องพื้นครับ พื้นยางเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะ คือตัวยางเนี่ยเป็นตัว Durability Rubber นะครับก็คือเป็นยางแบบปรับจูนมาใหม่นะครับ ในรุ่น Cielo X วัน รุ่นแรกเนี่ยผมจะเจอปัญหาเวลาไปเจอพื้นเปียกๆพื้นลื่นเนี่ยจะเจออาการแบบฉลับเนาะฉลับน้ำฉลับลื่นมาก บอกได้เลยว่าตัวนี้เอาอยู่มากขึ้นนะครับดู อุ้ย สังเกตว่า มีอะไรผิดปกติเห็นไหมข้างนี้ขาวเลย ข้างนี้ดำเลย ง่ายๆเลยครับ ผมมีตัวช่วยอย่าง โฟม cleaner วาล็อกซ์นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นโฟมขจัดเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ทำความสะอาดอุปกรณ์กีฬานะครับ โดยเฉพาะรองเท้ากีฬาทุกคู่นะตอนนี้นะครับ ผมจะใช้ผลิตภัณฑ์โฟม cleaner วาล็อกซ์ทุกคู่นะครับ ใช้ง่ายๆนะครับทำให้พื้นเปียก ฉีดโฟมลงไปแล้วก็เอาแปรงขัดนะครับ แปรงขัด ถ้าอยากให้ประสิทธิภาพดีนะครับ อาจจะต้องแบบ ลงแข่งก็ใช้เลยล้างเลยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยใช้มา สองสาม อาทิตย์ก็อาจจะต้องออกแรงขัดมากกว่าปกติหน่อยนะครับ บีบขัดเช็ดจบนะครับ ข้างนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาด ข้างนี้เรียบร้อยแล้ว เหมือนใหม่อ่ะ เออเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับโฟม cleaner วาล็อกซ์นะครับ แปะตะกร้าไว้แล้วนะ ก็ต้องขอบคุณวาล็อกซ์ด้วยนะครับ อ่ะ ไปกันต่อ เรื่องพื้นเนี่ยปรับปรุงมาได้ดียิ่งขึ้นครับ มีความยึดเกาะถนนมากได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็หนึบขึ้นเนาะพื้นมีการเกาะมี traction ที่ดีขึ้นอย่างสัมผัสได้แบบไม่มีนัยยะอะไรเลย สัมผัสได้ชัดเจนว่าพื้นของรองเท้า HOKA Cielo เนี่ยปรับปรุงมาใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือ โอ้ชอบไปหมดเลยอ่ะไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรอีกอ่ะตัวแผ่นก็ดี แผ่นมีความดีดเด้งได้ดีนะครับ เป็นแผ่นที่รู้สึกแข็งนะ แต่เด้งส่งได้ดีมากนะครับ sizing ก็กำลังดีเลยบวก ย้ำอีกครั้งนะครับว่าส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมแนะนำว่าให้บวกไซส์ ศูนย์จุดห้า จะพอดีนะครับ ชอบสำหรับ HOKA Cielo X วัน นะครับ ก็เรียกได้ว่ารักไปหมดเลย และแน่นอนมีข้อที่ชอบ ก็ต้องมีข้อที่ ไม่ชอบหรือว่าควรตั้งข้อสังเกตถูกไหมเดี๋ยวไปฟังกันครับ มาถึงข้อที่ควรตั้งข้อสังเกต เรียกได้ว่าอย่างแรงเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกเลยเท้าล้มเนาะไม่เหมาะกับคนเท้าล้มนะครับในวงเล็บนิดนึงแล้วกันว่าโดยเฉพาะคนเท้าล้มที่วิ่งช้าด้วยนะคำว่าช้าช้าแค่ไหนในมุมส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่า ถ้าเท้าล้มเนี่ยคุณต้องวิ่งเพสห้าขึ้นไปครับเพสห้าขึ้นไปผมว่ารอดอยู่ต้องไม่แช่เท้าเยอะนะครับแต่ถ้าช้ากว่านั้นเนี่ยผมว่า ใส่แล้วอาจจะรู้สึกว่าไม่มีความสุขเนาะพูดตรงๆนะถ้ามีความสุขก็มีความสุขที่รองเท้ามันเหลดรองเท้ามันหล่อเท่อย่างเงี้ยแหละนะรองเท้ามันแบบสวยอะสวยแบบแกรมอะแกรมเพราะว่าหน้าตามันด้วยนะไม่ใช่ว่าเรื่องราคาอย่างเดียวนะหน้าตามันก็ดูดีอะเออใส่เอาหล่อได้แต่ผมว่าวิ่งแล้วไม่สบายเท้าเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยก็เลยไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนเท้าล้มนะครับข้อต่อไปที่ควรตั้งข้อสังเกตนะครับก็คือเรื่องราคานั่นแหละราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเป็นราคาที่ แพง <laughs> ราคาสูงเลยแหละนะราคาสูงเลยแต่ก็ถ้าสมมุติว่าคุณมีกำลังถึงนะครับคุณวิ่งเร็วระดับหนึ่งผมว่าก็เป็นรองเท้าที่น่าลองใช้งานสักครั้งนะเพราะผมเชื่อว่าถ้าคุณวิ่งเร็วเร็วของผมผมก็ย้ำนะเพจสี่เพจห้าถ้าคุณมีกำลังถึงนะครับหรือว่าอาจจะขายรองเท้าในสต็อกออกไปสักคู่สองคู่นะผมอยากให้ลองนะเพราะอยากจะบอกเลยว่าเท่าที่ผมลองวิ่งวิ่งดูเนี่ย ผมว่านี่คือรองเท้าที่แรงที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้นะเพราะฉะนั้นราคาก็ยังไงก็แพงครับยังไงราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่ดีนะครับแต่ว่าถามว่าคุ้มไหม ผมใช้คำว่าสมราคาแล้วกันนะครับถ้าคุณมีแรงมากพอถ้าคุณแข็งแรงพอสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับที่เหลือไม่น่าจะมีอะไรแล้วอะเออมันติดอย่างเดียวเลยผมอยากบอกด้วยนะว่าถึงเท้าล้มเนี่ยผมก็คิดว่าพอทนไหวนะแต่นึกออกไหมอีกเรื่องหนึ่งคือพอวิ่งไปแล้วนานๆเนี่ยผมลองนานสุดคือชั่วโมงกว่าๆเนาะพอเท้าล้มใช่ไหมครับอาการหนึ่งที่เจอนอกจากล้มแล้วมันมันเมื่อยข้อเท้ามันปวดข้อเท้าแล้วเนี่ย ผมจะให้เห็นภาพ พอเท้ามันบิดข้างใน ลงเท้าแล้วบิดอย่างนี้ใช่ไหมครับมันบิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวขอบตรงเนี้ย มันก็จะไปพอเท้าล้มใช่ไหมครับขอบตัวเนี้ยมันก็จะไปดันตาตุ่มนึกออกไหมนึกภาพออกไหมขอบตัวเนี้ยก็จะไปกดตาตุ่มผมอีกอะตาตุ่มด้านนอกที่มันอยู่ตรงเนี้ยพอมันบิดไอ้นี่ก็แทงตาตุ่มขึ้นมาเพราะนั้นนอกจากเท้าบิดล้มแล้วข้อเท้าผมแบบรู้สึกล้ารู้สึกเมื่อยแล้วเนี่ยมันเจออีกการหนึ่งครับเริ่มจะแสบๆตาตุ่มแล้วอีกนิดเดียวมึงจะกัดแล้วนะเพราะนั้นก็เลยเป็นข้อที่แบบเน้นย้ำเลยว่าถ้าเท้าล้มวิ่งช้ายิ่งไม่ได้เลยผมเจอวิ่งไปชั่วโมงนึงเนี่ยเริ่มรู้สึกแสบๆข้อเท้าแล้วนะขนาดใส่ถุงเท้าหนาแล้วนะถุงเท้าวันนั้นใส่เป็นของฟีเจอร์สนะครับถุงเท้าฟีเจอร์ก็มีความหนาระดับหนึ่งแล้วล่ะก็ยังเริ่มรู้สึกแล้วล่ะเพราะว่ามันบิดและไอ้นี่ก็ดันดันตะตุ่มกูเหลือเกินนะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบเออเลี่ยงเลี่ยงดีกว่าถ้าใครเท้าล้มนะสรุปส่งท้ายสั้นๆครับรองเท้าคู่นี้เหมาะกับใครย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าคนเท้าปกติผมว่าได้หมดวิ่งช้าผมว่าก็ได้มันจะเป็นรองเท้าที่ทำให้คุณวิ่งเร็วได้ยิ่งขึ้นแน่นอนเป็นรองเท้าที่ถ้าคุณอยากจะทำ พี บี ผมว่ารองเท้าคู่นี้พาคุณไปทำ พี บี ได้แน่นอนนะครับ ไม่เหมาะกับมือใหม่ โดยเฉพาะมือใหม่ที่เริ่มหัดวิ่งนะครับ ไม่ได้ผมว่าเนาะอาจจะด้วยเรื่องราคาด้วยนะครับ ยังมีรองเท้าหลาย ๆ รุ่นที่เหมาะสมกว่านี้นะครับ หรือแม้ถ้าคุณชอบ HOKA เนี่ย ยังมีแบบ Rocket X สอง ผมว่าก็โอเคกว่า หรือว่า HOKA Cielo รุ่นแรกเนี่ยเป็นรุ่นที่ผมรักที่สุดเลย เป็น Running Shoes Best of the Year สองพันยี่สิบสี่ ของผมนะ HOKA cielo x1 แต่คู่นี้ถ้ามือใหม่เนี่ยผมว่า เหนื่อยเกินไปที่จะหวดกับมันนะครับ เหมาะกับใครเหมาะกับขาแรงครับ เหมาะกับคนที่วิ่งอย่างที่บอก pace ห้าขึ้นไป หรืออย่างน้อยๆ วิ่ง สิบ เค sub หนึ่ง วิ่ง half sub สอง อย่างเงี้ยเออ สิบ เค sub หนึ่ง คุณก็ต้องวิ่ง pace ห้าสามศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ เนี่ย คู่นี้ผมว่าได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเท้าล้มเนี่ยผมก็ยังแนะนำนะว่า ส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่เหมาะทำให้ผมแบบรู้สึกเสียดายมาก ผมรอคู่นี้มานานมาก อยากได้มานานมาก แล้วมันออกมาจริงของตัวจริงเนี่ยก็สวยมากๆ เฉี่ยวมากๆ สวยแบบโหโคตรสวย แต่แบบ เฮ้ยเสียดายนี่น้ำตาจะไหลเลยเรื่องจริงนะ ไม่ใช่ดราม่านะ เสียดาย เสียดายว่าแบบ ไปต่อลำบากเนาะเพราะนั้นก็แบบ โอ้ HOKA รอบหน้าขอแบบ ทำเผื่อคนเท้าล้มนิดนึงแล้วกันเนาะแต่เข้าใจผมเข้าใจว่าแบบ รองเท้าเนี่ยออกแบบมาเพื่อ elite เนาะการวิจัยการ research ต่างๆเนี่ยก็เอารองเอาเรียกได้ว่านักกีฬาระดับ elite เนี่ยแหละ นักกีฬาระดับวิ่ง pace สอง pace สามมาเป็นข้อมูลในการผลิตรองเท้าเนี่ยแหละ เพราะนั้นรองเท้าไม่ได้ผิดอะไรครับ รองเท้าทำมาได้แบบ สุดยอดจริงๆ ผมยืนยันแบบหนักแน่นเลยนะว่า HOKA cielo x1 2.0 คู่นี้ออกแบบมาผลิตมารอบนี้ได้แบบสุดยอดจริงๆครับ เป็นรองเท้าที่โคตรดีมากๆสำหรับปีนี้เลย ติดอย่างเดียวเลยก็คือผิดที่คนใส่นั่นแหละว่า มันไม่ได้เหมาะกับเราครับ รองเท้าไม่ผิดอะไรเลย รองเท้าเรียกได้ว่าแทบจะ perfect สำหรับขาแรงสำหรับ elite แล้วล่ะ แต่มันไม่ได้สร้างมาเพื่อคนที่วิ่งแบบผมนั่นเองเนาะ เสียดายเสียดายจริงๆอืม อยากอยู่ด้วยกันนานๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็เนี่ยแหละครับเป็นข้อสรุปเนาะผมก็พูดไม่รู้ว่าต้องพูดคำว่าเสียดายกี่ครั้งกับคู่นี้นะ มันเป็นรองเท้าที่ดีจริงๆครับนะถ้าใครที่อยากได้รองเท้าแรงๆคุณจัดไปเลย แต่ถ้าคุณเท้าล้มแล้ววิ่งช้าแบบผมนะ ก็คุณก็ลองได้แหละ แต่ผมว่าคุณก็อาจจะรู้สึกไม่ต่างจากผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่อาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้าง จาก channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยวเอาไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่ามันต่างยังไง
ไปกว่านั้น
บอกได้เลยว่า
คือการไม่ซื้อ
ที่มีในสต็อกเนี่ยคู่นี้แรงสุดครับ
รองเท้าวิ่งเพราะเชื่อว่าไม่มีรองเท้าที่ดีที่สุด